ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับที่ 4 มีผลกระทบในช่วงวันที่ 3-7 พฤษภาคม 2567 ในช่วงวันที่ 3-5 พฤษภาคม 2567 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา จะเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนในช่วงวันที่ 6-7 พฤษภาคม 2567 จะมีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ลมใต้ พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่าง ในขณะที่ประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นหลายพื้นที่ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันที่ 3 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชร พิจิตรพิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนม ชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารนครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีและกาญจนบุรี วันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือ จังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนม ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหาร ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดอุทัยธานี และกาญจนบุรี วันที่ 5-6 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปางพะเยาน่าน แพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตาก กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนม ชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคาม ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรี และตราด วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตาก กำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดชัยภูมิขอนแก่น นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี นครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและตราดจบข่าวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ